ที่ผ่านมาเราก็ได้ตั้งใจฝึกตนตนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ เราตั้งใจที่จะบวชให้ได้สองชั้นกัน ทุกรูป วันนี้ก็ เป็นวันมหาปวารณา เราก็ ต่างก็ได้ภาวนาซึ่งกันและกันว่าจะเป็นกัลยาณมิตรให้ซึ่งกันและกัน เพื่อที่ เราจะได้ดำเนินชีวิตได้ ถูกต้องและดีงาม ตามพระธรรมวินัย และจะได้เกื้อหนุนต่อการ มาบวชในครั้งนี้ ที่มีเป้าหมายว่าจะทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ นี่คือวัตถุประสงค์หลักของการมาบวช ชีวิตในสังสารวัฏนี้เนี่ย ตราบใดที่ยังอยู่ในสังสารวัฏ จิตมันก็ยังไม่บริสุทธิ์ จนกว่าจะมีการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในแต่ละพระองค์นะ จึงจะมา อบรมสั่งสอน ให้เราทำจิตของเราให้บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสอาสวะ เพื่อจะได้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร เป็นอย่างนี้มา นับพระองค์ไม่ถ้วนแล้ว เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องพยายาม ทำจิตของเราให้บริสุทธิ์ ในการบำเพ็ญสมณธรรมให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป พรรษานี้ เราก็บริสุทธิ์ได้ในระดับหนึ่ง ออกพรรษาแล้วก็ต้องทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างน้อย ก็ต้องเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ถึงพระรัตนตรัยในตัว ให้มีที่พึ่งและที่ระลึกสำหรับตัวเราเอง การมาบวชในคราวนี้เราก็จะได้สมความปรารถนาไปในระดับหนึ่ง แล้วเมื่อเข้าถึงพระธรรมกายแล้ว เราก็จะได้ศึกษาเรียนรู้วิชาธรรมกายให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อศึกษาค้นหาต้นเหตุ ว่าใครประกอบเหตุให้เกิดสังสารวัฏนี้ ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งเวียนว่ายแต่เกิดที่ความไม่รู้เนี่ย มันนับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว แต่ศึกษาค้นพบเจอแล้ว เราก็จะได้ไปช่วยกันขจัดที่ต้นเหตุนั้น จะเจอได้ต่อเมื่อ ได้เข้าถึงพระธรรมกายได้ศึกษาวิชาธรรมกาย แล้วก็ไปทำงานร่วมกัน อย่างนี้แล้วก็ สังสารวัฏนี้ ก็จะหมดสิ้นไป ลูกทุกๆรูปที่มาบวชร่วมกันนี้เนี่ย คงจะยังไม่เข้าใจถึงความสำคัญของตัวเองเนี่ย ว่าแต่ละรูปนั้นมีความสำคัญมาก ต่อภารกิจตรงนี้เนี่ย เราจะเข้าใจตรงนี้ได้ว่าตัวเรามีความสำคัญอย่างยิ่งเนี่ย ต่อเมื่อเราให้โอกาสตัวของเราเองเนี่ย ได้ทำใจหยุดใจนิ่งให้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้ศึกษาวิชาธรรมกายเนี่ย พอรู้ญาณเกิดขึ้นแล้วเนี่ย จึงจะเข้าใจประโยคที่หลวงพ่อว่าไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ว่าเรามีความสำคัญมากในภารกิจตรงนี้ แต่ว่าถูกบดบังด้วยนิวรณ์ทั้งห้า ความแจ่มแจ้งตรงนี้จึงหมดไป เพราะฉะนั้นออกพรรษาแล้ว เราได้ภาวนากันแล้วว่าเราจะเป็นกัลยาณมิตรให้ซึ่งกันและกันเนี่ย ก็ต้องเกื้อกูลกันในการบำเพ็ญสมณธรรมให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้จิตของเรามันบริสุทธิ์สูงส่ง จนกระทั่ง ความสว่างภายในมันเกิดขึ้น ธรรมจักขุเกิดขึ้น ญาณทัศนะเกิดขึ้น จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างให้มันเกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน วันใด ที่จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง เกิดขึ้นเท่าเทียมทันกันทั้งทีม วันนั้นเราก็จะแก้ไข สิ่งใดที่ได้ กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้นนั้นได้ แต่ณวันนี้ตอนนี้ ให้ลูกจำคำนี้ไว้กันแล้วกันว่า ตัวเรามีความสำคัญมากต่อภารกิจตรงนี้ เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้น เมื่อออกพรรษาแล้ว ก็ต้องทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป ควบกับภารกิจที่หมู่คณะได้มอบหมายเอาไว้ให้ อย่าให้แต่ละอนุวินาทีนั้นมันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ภารกิจอะไรที่เป็นประโยชน์ เกื้อกูลต่องานพระศาสนา ต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง แก่ตัวของเราเอง ก็ต้อง เอาชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียว ให้ตั้งอกตั้งใจทำกันให้ได้อย่างนี้นะจ๊ะ หนึ่งพรรษาที่ผ่านมานี้ ลูกทุกคนได้ตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบกัน หลวงพ่อขออนุโมทนาสาธุการ ออกพรรษาแล้วก็ขอให้ทำยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ ขออานุภาพแห่งบารมีธรรมของ พระต้นธาตุต้นธรรมพุทธเจ้าจักรพรรดิหลวงพ่อวัดปากน้ำพระผู้ปราบมาร และคุณยาอาจารย์ตลอดจนกระทั่งบารมีธรรมสามสิบทัศ จงมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของลูกทุกๆรูป ให้กลั่นกายวาจาใจท่าทางจำพิรู้ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร จากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ทุกโศกโรคภัยให้ละลายหายสูญ ให้ลูกทุกรูปจงรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย มีรู้มีญาณแม่นยำอย่างถูกต้องลองลอย ตรงไปตามความจริงทุกประการเทอญ
สาธุ